สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ rtc เช่นเคย และตอนนี้ก็จะเป็น part สองของเดทเรียวห้าหมื่นเมตร อุ้ยเขาขอซอมบี้เขาขอซอมบี้ซอมบี้ baby ซอมบี้ baby แล้วก็เพื่อนร่วมทีมคนดีคนเดิมอย่างนินจาหรือ จา แล้วมีซอมบี้ใช่ไหมเช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อย
เลย เขาขอบ้านสีแดงด้วยเอาบ้านสีเทาไป
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้นินไอ้นินตีซอมบี้ตรง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ว้า อะไรเขา ตาย
โอเคขอบคุณมาก ฮึบ อ่ะอ่ะเอ็ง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 ไอ้นินไอ้นินโทเทมโทเทมมาโทเทมมา เออขึ้นตรงนั้นแหละขึ้นตรงนั้นแหละตีตรงนี้เพราะมันไม่มันไม่
แล้วนึง เฮ้ยตอนนั้นมีตัววิ่งไปไหนอ๋อ
มีมีซอมบี้วิ่งเร็วไอ้นี่มีซอมบี้วิ่งเร็วซอมบี้วิ่งเร็วซอมบี้วิ่งเร็วโหดโหดโหดซอมบี้วิ่งเร็วอ่ะ
เออระวัง
มันมันปีนบนไดได้ มันฉลาดกว่าซอมบี้ตัวอื่นด้วย เพราะมันใช้ เอ ไอ ระดับหนึ่งในการควบคุมเว้ย
มีซอมบี้ปีนขึ้นมาว่ะตัวหนึ่ง
เห็นหรอ โอ
ตาย้
แมนแมนแมนเสียบหลายเสียบหลาย ย้ายมันเป็นรอดตัวอะไรมาบ้างวะเฮ้ยนี่มีซอมบี้ตามตูดเองหนึ่งตัว
เขากำลังตีตัวอยู่ในบ้านเขาจะเปิดธนาคาร ตาย หมายถึงเขาก็ตาย
นี่เขาเขาเจอป้ายแล้วเขาเจอป้ายของเขาแล้วเขาเจอป้ายของเขาแล้วนี่ดิมันนี่ดิมันนี่ดิ
หมายถึงเขาก็ตายทัน
ฮึบโอเค
หลักเล่นหลักเล่น เขาไม่ตายเขายังไม่ตาย
มาดิ ฮะเอ็งยังไม่ตายใช่ไหมโอ้ตกใจตกใจเฮ้ยนี่ไงป้ายเขาป้ายเขา
ยังยังยัง เราเล่นเราเล่น
ป้ายเขาเก็บไปก่อน
มีซอมบี้อยู่ในธนาคารสองตัวเลยเลย
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว ธนาคารไหนธนาคารเองหรือธนาคารเขา นี่เขารู้สึกว่ามันใกล้จะมืดแล้วว่ะ
ธนาคารเขา หกวะ อะไรวะหกอะไรวะ หกสองสี่สี่หนึ่งหก
วันนี้ดิซอมบี้ปับปับ
สอง
ฮึบอย่าแตก
สี่สี่หนึ่ง เย่ใส่แล้วอู้สกุลเงินยังเยอะ
จริงมั้ยน่ะ
เออ ก็มีห้าสิบห้าสิบเอ็ดอันละสกุลเงิน
เฮ้ยใครเชิญอะไรเข้ามาเนี่ย
ซอมบี้บังสกุลเงินอันนึงหรือเปล่าวะไม่บัง
เฮ้ยเขาว่ามันใกล้มืดแล้วว่ะ
มึงเข้ามาบ้านเขาก่อนไหมล่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยป้ายป้ายป้ายนั้นเขาหายไปไหนวะ นิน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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ซ่อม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 เจอซ่อมเจอซ่อม
เข้ามา ซอมบี้เหรอ
อืม ทิ้งอันนี้ก่อนเขาจะเอาป้าย ซอมบี้อยู่ข้างกำแพงตีให้หน่อยซอมบี้อ่ะ
เฮ้ยช่วยช่วยช่วยด้วย เฮ้ยช่วยด้วยซอมบี้โอ้โหมันกระหน่ำตีเขา
อันนี้เอาโทเทมเป้าโทเทมเป้าโทเทม
เขายกมาทั้งหมู่บ้านเลยเขาจะตายเลย
อันนี้อันนี้ขึ้นบันไดก่อนขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านก่อน
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนจะตาย
รักษา
เราต้องฆ่าตัวหลังๆก่อนทัน
โอ้โหซอมบี้ผุดมาเกิด เขาเขามีแผ่นป้ายนี้ เฮ้ยหมู่บ้านเล็กอย่างอย่างน้อยก็ดีเรื่องหมู่บ้านเล็กอะ
ใช่อย่างน้อยก็ดี เฮ้ยทันมา
ของเขาเป็นเลขอะไรเอ่ย
มีธนบัตรมีอันนี้ มีไม้กางเขนสองอันคนละอันมา
ไม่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 เขาขอปล้น
ทันมาช่วยด้วยจะตาย
ไปโดนอะไร
ซอมบี้โอเคเอารอดเอารอด
กี่ตัวกี่ตัว
สองตัวละข้ามแล้ว
แล้วก็หกหกหกหนึ่งสอง หกอีกหนึ่งตัว
มีไม้กางเขนสองอันนะ
โอเค
มาด้วย
หนึ่งสอง หนึ่ง สองเรียบร้อย วู้ ทิ้งท่าศพซอมบี้ตรงนี้ก่อน จะมืดแล้วใช่ไหมเอง
ยัง เพิ่งมืดเองนะ
โอ้จะมืดแล้วนึกว่าใกล้จะมืดแล้ว เขามีเชื้อเพลิงอยู่ในตัวเต็มเลยเด้อ
เชื้อเพลิงซอมบี้นะ
อืมเป็นล้านเลย
โอ้โห
ไม้กางเขนไหนไม้กางเขนเอ๊ะเอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ไหน
อยู่บนรถไฟเนี่ย
โอ้โหถ้าเขาเดินไปเจอซอมบี้กี่ล้านตัววะนั่นอะ
ไม้กางเขนอยู่ในโบสถ์ ตอนนี้แปดห้าโมงอยู่ยังเหลืออีกสี่นาทีชิวๆ
ไหนไม้กางเขน ทิ้งซอมบี้หนึ่งตัว ครับ
เฮ้ยทำไมมีซอมบี้เขาวิ่งเข้าไปหาเอง
ครับอะไรวะ
มีซอมบี้เข้าไปหาอีกสองตัว
ช่วยด้วยช่วยด้วยตัวแตกแน่ตัวแตกแน่เขาตัวแตกแน่ เขาแตกแน่เขาแตกเขาแตกเขาแตกชัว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  ชัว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 แตกนั่นว่าแล้ว
ไปนะทันวายตายได้ไง
แป๊บหนึ่งนะเองแป๊บหนึ่งนะ โอเคนินจาขอบคุณที่ชุบนะ เฮ้ยมีซอมบี้อีกแล้วมีซอมบี้อีกแล้วอันนี้เขาไม่มีอาวุธเขาเริ่มเก็บอาวุธ
เขาจะเอ้า
มันวิ่งเร็วมากเอง
ไอ้เก็บตีมันมีอะไม้กางเขนนี่ง่ะมี
ไม่เขาเก็บไม่ไหวเขาเก็บไม่ทันเขาเก็บไม่ทัน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เขาก็จะตายเนี่ย
เขาไม่มีอาวุธโทษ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 เด้อโทษเด้อ
เฮ้ยอยากไปหาซอมบี้มาอีกนะจะตายแล้วเนี่ยเราไม่มียานะ
ไม่มียาจริงไหมเนี่ย
เออ ตายด้วย ไม่แล้วทัน
โอเคแป๊บแป๊บ วิ่ง ลันเว้ยลัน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  คืออะไรคืออะไร
โลร้านมาครับ คือพี่ตูหมาป่า
คืนตัวอะไร เฮ้ยคืนพี่โตพี่โตสปอนเร็วอะ
คือซิลเวอร์วูฟ
ฮึบมาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมา
ทันออกเลยออกเลยออกเลย
ออกออกทางเลยใช่ไหม
ออกรถไฟเลย
อิงเขาไม่ได้หยิบอะไรสำคัญมาเลยเด้อ
ไปเลย เอา เอองั้นจอดรอก่อน
เขาเขายังเขายังไม่ได้เก็บอะไรมาเลยวะเขายังไม่ได้เก็บ ทองอีกหนึ่งก้อนมา เพราะว่าเอ็งบอกมืดเขาก็รีบขึ้นมาเลยเพราะว่าเราไม่มีซุปเอมเบอร์เชียไง และทองไข่กองอยู่ข้างนอกวะนั่นน่ะ
ฮะ
ทองไข่กองอยู่ข้างนอก และเอ็งดูได้ยังไงว่ามันคืออะไรบ้าง ว่ามันเป็นคืนยังไง
ถ้าเป็นคืนซอมบี้มันจะมีก้อนเมฆด้วยถ้าเป็นคืนที่โตมันจะไม่มีก้อนเมฆเลย
เพราะถ้าคืนแวมไพร์อะ
คืนลำพังมันจะเป็นคืนแบบสีแดง
แล้วถ้าเป็นคืนฟ้าผ่า
ถ้าหายมันจะเป็นคืนแบบฟ้าฟ้าหน่อย
อ๋อนี่ไงฟ้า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  ทำว่าแต่ทำไมพี่โตไม่ค่อยไม่ค่อยมาเลยวะ ซิลเวอร์บูฟ ท่านผู้ชมครับวันนี้ เดินทางได้ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เมตรแล้วก็อยู่กับนินจาแต่ โอ้พี่โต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  น่าจะหลาย อี พี นะครับในคลิปเดียว เดี๋ยวรวมรวมคลิปเลย
อี พี ละหนึ่งหนึ่งหมื่นไง
เฮ้ย อี พี ละหนึ่งหมื่น
เออ
เฮ้ยเขาจะโดนพี่โตตบว่ะเขาจะโดนพี่โตตบกลัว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 
ตบกระบาลโยก
เขามีทองอยู่หกก้อนอะ เฉพาะทองนะเว้ย
เขาไม่ทองสิบก้อน
พี่โตอยู่ไหนอะ ซิลเวอร์บูฟอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยแล้วโทเทมเราก็หมดแล้วด้วย
อืมใช่ตัวทีมเราไม่เหลือแล้วสักอัน
อู้เช้าแล้วเย้
เอาแล้ว
พี่โตไม่มาผุดไม่เกิดแล้ว
เอาอันแปลงร่างไปปั๊บ
โอ้โหยังเก็บอะไรมาบ้างวะนะ เขายังเก็บของหมดเลยต้องไปเก็บก่อนต้องไปเก็บก่อน เฮ้ยชึบ อ๋อไม่มี
มืดแล้ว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 
กวนกวนกวนนี่นี่นี่ออกไปเลย
หลอกเล่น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  เก็บซอมบี้มาทันเก็บซอมบี้มาเก็บซอมบี้มาด่วน
ไม่ทันเพื่อน เขาต้องการออกออกรถเลยเพราะว่าถ้าสิบถ้าสิบนาทีเมื่อไหร่มันโปรแกรมมันจะบอกว่าอันนั้นเว้ยมันมันจะบอกว่า พื้นที่ในโทรศัพท์ไม่เพียงพอ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเขาขอเชื่อมซอมบี้ก่อนหน้าตัว
โอ้โห เขาต้องรีบบินละ แล้วเขาก็จะลง อี พี สามต่อเลย เขาดองคลิปไปโคตรเยอะเลยอะ แต่แม่งดองพอพอจะกดลงอะพอจะกดลงคลิปนั้นเมื่อไหร่อะ
โอเคไปเลยเอาจากงาน
คลิปนั้นแม่งหมดยุคทันทีอะ โหตัวเองบินโคตรเร็วเลยอะ
เราเองหายไปห้าร้อยอันอะข้างหลังอะ
ฮะอะไร
คอเองหายไปห้าร้อยอันอะ
ฮะ ทองเขาหายเหรอ
เองลืมทองไอ้ก้อนหนึ่งเขาเห็นอยู่อะ
ฮะ
เออ
คลิปละหนึ่งหมื่นเมตรนั่นเอง เขาถ่ายมาสับ
ใช่คลิปละหนึ่งหมื่น
อุ้ยปืนปืนปืนร้านปืน
ไป จอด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 
goodbye นะครับทุกคนวันนี้เราก็จะครบหนึ่งหมื่นเมตรคลิปต่อไปจะทำอะไรกันดีก็น่าจะไอคลิปนี้เหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวเอง เนาะจะลงคลิปต่อหรือว่าจะปิดแค่นี้
ลงต่อถึง ep หกแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมา อี พี ใหม่
โอเค goodbye นะครับทุกคน